สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมนะครับ วันนี้เสนอคำพูดที่ว่า gaining knowledge never hurt anybody คำว่า gaining ก็แปลว่าการได้รับนะครับ ส่วนคำว่า knowledge ก็แปลว่าความรู้นั่นเองนะครับคำนี้ก็ออกเสียงยากหน่อยเพราะว่ามันลงท้ายด้วยเสียงดอเด็กแล้วก็จอจานด้วยนะครับ แล้วจอจานของเราก็ต้องเพิ่มเสียงที่ลำคอนิดนึงด้วยนะครับ knowledge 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 ต่อไปก็คือคำว่า never ที่แปลว่าไม่เคยหรือไม่มีวันนะครับ I've never been to China ฉันไม่เคยไปประเทศจีน I've never been to China ฉันไม่เคยไปประเทศจีน I'll never eat dog meat ฉันไม่มีวันกินเนื้อหมา I'll never eat dog meat ฉันไม่มีวันกินเนื้อหมา ที่จริงแล้วอดัมเคยกินครั้งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อสวรรค์ คุณอาจจะสังเกตว่า never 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 ไม่ได้ออกเสียงว่า never นะครับ เพราะว่าตัว v นั้นไม่ได้ออกเสียงเหมือนวอแหวนนะครับ จริงๆ แล้วตัว v นั้นก็ออกเสียงคล้ายกับตัว for fun นะครับ เพราะว่าเวลาเราออกเสียงตัว v เนี่ย ฟันบนก็จะมาขบกับริมฝีปากล่างนะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ ต้องเพิ่มเสียงที่ลำคอต่างหาก v V V เสียงที่ลำคอที่ผมพูดถึงนั้นก็เปรียบเสมือนการทำเพลงนะครับ เช่น เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน เวลาออกเสียง V ก็สามารถลองจับคอตัวเองเพื่อสัมผัสถึงความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากเสียงฮัมเพลงในคอนะครับ V V V never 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 คำต่อไปก็คือคำว่า hurt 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 นะครับคำนี้ก็ดิ้นได้ เช่น You hurt my feelings คุณทำให้ฉันเสียความรู้สึก You hurt my feelings คุณทำให้ฉันเสียความรู้สึก Ouch that really hurt โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะ Ouch that really hurt โอ้ยเจ็บมากเลยอ่ะ What you just said really hurts me ที่คุณพูดมาเนี่ยทำให้ฉันเจ็บใจมากอ่ะ What you just said really hurts me ที่คุณพูดมาเนี่ยทำให้ฉันเจ็บใจมากอ่ะ แต่ในสำนวนนี้คำว่า hurt ก็แปลว่าทำให้เสียหายนั่นเองนะครับ สุดท้ายคำว่า anybody ก็แปลว่าคนใดคนหนึ่งหรือไม่ก็ใครนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่า gaining knowledge never hurt anybody ถ้าแปลตรงตัวก็จะแปลว่าการได้รับความรู้เนี่ยไม่เคยทำให้ใครเสียหายอะไรนะครับ ความหมายก็คือว่าเรียนรู้ไว้เนี่ยไม่หนักเรี่ยวหนักแรงหรือไม่เสียหายอะไรนะครับ อ๋อ นึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าคำพูดนี้ตรงกับสำนวนไทยที่กล่าวไว้ว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ถ้าเราแปลสำนวนนี้อย่างตรงตัวว่า if you put something on your shoulders You're going to have to carry it. ฝรั่งก็จะงงเต็กเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชวนเพื่อนมาดูวิดีโอของอาจารย์อดัมแล้วเพื่อนบอกว่า ฉันไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษมันน่าเบื่อ คุณก็บอกเขาได้เลยว่า Gaining knowledge never hurt anybody. รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม Gaining knowledge never hurt anybody. รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม โอเค วันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
Well, I realize this. I realize this. Whoa.